ฟังให้ดีเพราะสิ่งนี้สำคัญ มีความสุขบางอย่างในชีวิตที่ถ้าคุณไม่เพลิดเพลินกับมันตอนนี้ คุณอาจจะไม่มีโอกาสได้สัมผัสมันอีกเลย และฉันไม่ได้พูดถึงการผจญภัยแบบสุดเหวี่ยง หรือความฝันใน bucket list ฉันกำลังพูดถึงความสุขเรียบง่ายในชีวิตประจำวันที่เรามักปฏิเสธตัวเองบ่อยเกินไป สังคมบอกให้เราเป็นคนรับผิดชอบให้ทำตัวสมวัยให้สำรวมตัว แต่รู้อะไรไหม ชีวิตไม่ได้รอคุณ เมื่อจบวิดีโอนี้คุณจะเข้าใจว่าทำไมความสุข 5 ประการที่หลายคนรู้สึกผิดเหล่านี้ ไม่ใช่แค่การตามใจตัวเองที่ไร้พิษภัย แต่จำเป็นสำหรับชีวิตในวัยชราที่เติมเต็ม อยู่ฟังต่อนะ เพราะข้อแรกในรายการนี้คือสิ่งที่คนส่วนใหญ่เสียใจที่ไม่ได้เริ่มทำเร็วกว่านี้ ก่อนจะเข้าเรื่องกดไลค์กดติดตาม และบอกฉันในคอมเมนต์ว่า คุณมีความสุขเล็กๆอะไรที่คุณอนุญาตให้ตัวเองบ้าง ข้อ 5 เพลิดเพลินกับอาหารที่คุณชอบโดยไม่รู้สึกผิด ขอถามอะไรหน่อยคุณกินอาหารมากี่มื้อในชีวิต หลายพันมื้อใช่ไหม หลายหมื่นมื้อด้วยซ้ำ แล้วมีกี่มื้อที่คุณได้ลิ้มรสมันอย่างแท้จริง กี่มื้อที่คุณกินอย่างช้าๆเพลิดเพลินกับทุกคำโดยไม่รู้สึกผิดแม้แต่น้อย เพราะความจริงอันโหดร้ายคือพวกเราส่วนใหญ่ ใช้เวลาหลายทศวรรษในการอดอาหาร เราเลี่ยงของหวาน เราผลักเนยออกไป เราเลือกสลัดจืดชืดแทนที่จะกินพาสต้าที่เราอยากกินจริงๆ แล้วเพื่ออะไร เพื่อให้เข้ากับแนวคิดที่ล้าสมัยว่าเราควรกินอะไร เพื่อหลีกเลี่ยงน้ำหนักเพิ่ม 2-3 ปอนด์พอกันที สักวันหนึ่งไม่ช้าก็เร็วร่างกายของคุณจะเริ่มจำกัดสิ่งที่คุณกินได้ หมออาจจะบอกว่าห้ามเค็มห้ามหวานห้ามของทอด กระเพาะของคุณอาจจะบอบบาง ความอยากอาหารของคุณอาจจะจางหายไป แล้วคุณจะมองย้อนกลับไป และหวังว่าตัวเองได้กินขนมเค้กนั้นตอนที่ยังมีโอกาส ฉันไม่ได้บอกให้โยนความระมัดระวังทิ้งไป และกินเหมือนวัยรุ่นอีกครั้ง แต่ฉันกำลังบอกว่า จงหาความสุขในอาหารของคุณอีกครั้ง อาหารเป็นหนึ่งในความสุขที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของชีวิต มันถักทอเข้ากับความทรงจำที่มีความสุขที่สุดของเรา ลองคิดดูวันหยุดวันเกิดการรวมตัวของครอบครัวอะไรที่อยู่ตรงกลางเสมอ โต๊ะเต็มไปด้วยอาหารอร่อย และขอบอกคุณคนที่อายุยืนที่สุดในโลกไม่ได้หมกมุ่นกับการไดเอท ชาวอิตาลีชาวฝรั่งเศส ชาวญี่ปุ่นคนในประเทศเหล่านี้เพลิดเพลินกับอาหารรสชาติเข้มข้น และพวกเขาอายุยืนขึ้นเพราะสิ่งนี้ ทำไมน่าหรือ เพราะพวกเขากินด้วยความสุขไม่ใช่ความรู้สึกผิด พวกเขาไม่รีบกิน พวกเขานั่ง พวกเขาพูดคุย พวกเขาใช้เวลา ดังนั้นหยุดรู้สึกผิดได้แล้ว ถ้าคุณอยากกินขนมปังก็กินขนมปัง ถ้าคุณอยากกินของหวานก็กินของหวาน และถ้ามีใครกล้าบอกคุณเป็นอย่างอื่นเตือนพวกเขาว่าคุณได้สิทธินั้นมาแล้วทุกคำ ข้อ 4 นอนตื่นสายและงีบหลับโดยไม่รู้สึกผิด คุณตื่นตามนาฬิกาปลุกมากี่ปีในชีวิต คุณลากตัวเองออกจากเตียงก่อนพระอาทิตย์ขึ้นมากี่เช้า ถ้าคุณเหมือนคนส่วนใหญ่คำตอบคือมากเกินไป หลายทศวรรษที่เราใช้ชีวิตตามตารางที่ไม่ใช่ของเราเอง งานลูกๆความรับผิดชอบทั้งหมดนี้มาก่อนเสมอ และถ้าเรากล้านอนตื่นสาย ถ้าเรากล้างีบหลับเรารู้สึกขี้เกียจ เพราะนั่นคือสิ่งที่สังคมบอกเราใช่ไหม เอาละขอบอกอะไรให้นั่นเป็นเรื่องโกหก การนอนไม่ใช่ความขี้เกียจ การนอนคือการอยู่รอด มันเป็นสิ่งสำคัญที่สุดที่คุณทำได้สำหรับสมองหัวใจ และสุขภาพโดยรวมของคุณ คุณรู้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นเมื่อคุณนอนไม่พอ ความเสี่ยงโรคสมองเสื่อมของคุณพุ่งสูงขึ้น ระบบภูมิคุ้มกันของคุณอ่อนแอลง ร่างกายของคุณพยายามซ่อมแซมตัวเองได้ยากขึ้น อารมณ์ของคุณแย่ลง พลังงานของคุณลดลง แต่บางคนยังคงทำตัวเหมือนการนอนให้เพียงพอ เป็นความอ่อนแอบางอย่าง ขอบอกคุณสักอย่างเมื่อคุณเห็นเด็กทารกนอนหลับคุณเรียกพวกเขาว่าขี้เกียจไหม ไม่ใช่คุณพูดว่าพวกเขาต้องการพักผ่อน เดาอะไร คุณก็เช่นกัน ลองคิดถึงสิ่งต่างๆ ที่ทำให้ผู้สูงอายุนอนไม่หลับในเวลากลางคืน ปวดเมื่อยความคิดวุ่นวายขากระตุก ดังนั้นถ้าร่างกายของคุณบอกให้คุณนอนตื่นสายก็ปล่อยให้มันเป็นเช่นนั้น ถ้าคุณรู้สึกเหนื่อยช่วงบ่ายก็งีบหลับ และอย่ารู้สึกผิดเกี่ยวกับมัน ผู้สูงอายุที่มีสุขภาพดี และมีความสุขที่สุดคือผู้ที่รับฟังร่างกายของตนที่พักผ่อน เมื่อเหนื่อยที่ไม่บังคับตัวเองให้ทำงานทุกวินาทีของวัน ดังนั้นเอาละนอนตื่นสายเมื่อคุณต้องการ งีบหลับเมื่อคุณรู้สึกอยากทำ ปล่อยให้ร่างกายของคุณได้ชาร์จพลังใหม่ เพราะวันหนึ่งคุณอาจหวังว่าคุณปล่อยให้ตัวเองได้พักผ่อนมากกว่านี้ และเมื่อถึงตอนนั้นอาจสายเกินไป ข้อ 3 ใช้จ่ายฟุ่มเฟือยกับสิ่งที่นำความสุขมาให้คุณ คุณบอกตัวเองกี่ครั้งว่า ฉันไม่จำเป็นต้องมีสิ่งนั้น ทั้งๆที่ลึกๆแล้วคุณอยากได้จริงๆ คุณเคยวางของกลับบนชั้นกี่ครั้งเพราะคุณคิดว่ามันแพงเกินไปหรือไม่จำเป็น ตอนนี้ขอถามคุณว่าคุณกำลังเก็บเงินเพื่ออะไร ฉันเห็นมันครั้งแล้ว ครั้งเล่าคนใช้ชีวิตทั้งชีวิตเป็นคนประหยัดระมัดระวังประหยัดเงินทุกบาททุกสตางค์ แล้วเกิดอะไรขึ้น พวกเขาเข้าสู่วัยชราและยังคงไม่ปล่อยให้ตัวเองสนุกกับอะไรเลย หรือแย่กว่านั้นพวกเขาจากไปโดยไม่เคยได้เพลิดเพลินกับสิ่งที่พวกเขาทำงานหนักเพื่อให้ได้มา และคุณรู้อะไรเกิดขึ้นต่อไป เงินของพวกเขาตกไปอยู่กับคนอื่นคนที่จะใช้มันกับสิ่งที่พวกเขาชื่นชอบ อย่าเข้าใจผิดฉันไม่ได้บอกให้ใช้อย่างสุรุ่ยสุร่าย แต่ถ้าคุณมีกำลังทรัพย์ และมีบางสิ่งที่คุณต้องการทำไมต้องปฏิเสธตัวเอง ชุดสวยที่ทำให้คุณรู้สึกดีซื้อมันเถอะ มื้ออาหารอร่อยที่ร้านโปรดของคุณเพลิดเพลินกับมันซะ การล่องเรือที่คุณฝันถึงเสมอจองเลย เพราะนี่คือความจริง เวลากำลังหมดลง วันหนึ่งขาของคุณอาจไม่แข็งแรงพอ ที่จะปีนถนนหินในอิตาลี วันหนึ่งมือของคุณอาจไม่นิ่งพอที่จะถือพู่กัน วันหนึ่งคุณอาจไม่มีพลังทำสิ่งที่คุณกำลังผัดผ่อนในตอนนี้ ดังนั้นหยุดรอเถอะ ชีวิตมีไว้ให้มีชีวิต คุณไม่ได้ทำงานหนักมาหลายปี เพื่อนั่งกอดเงินและปฏิเสธความสุขของตัวเอง และถ้าใครทำให้คุณรู้สึกผิดที่ตามใจตัวเองแค่ยิ้ม และพูดว่าฉันสมควรได้รับสิ่งนี้ เพราะคุณสมควรได้รับมัน ข้อ 2 พูดสิ่งที่อยู่ในใจตรงๆ ขอถามอะไรหน่อยคุณกลืนน้ำลายตัวเองกี่ครั้งในชีวิต คุณอยากจะพูดอะไรกี่ครั้งแต่กลั้นไว้เพราะไม่อยากสร้างปัญหา หลายทศวรรษที่เราทำตัวดีเราเก็บความเห็นไว้ข้างในเราปรับให้ทุกอย่างราบรื่น และหลีกเลี่ยงการสร้างคลื่น เราบอกเรื่องโกหกเล็กๆ น้อยๆ เพื่อรักษาความสงบ เรายิ้มทั้งที่ไม่อยากยิ้ม เราปล่อยอะไรผ่านไป แต่บอกฉันซิว่ามันเป็นประโยชน์กับใครกันแน่ เพราะถ้ามีความเสียใจอย่างหนึ่งที่ฉันได้ยินครั้งแล้วครั้งเล่าจากผู้สูงอายุมันคือ ฉันอยากจะพูดมากกว่านี้ ฉันไม่ได้บอกให้คุณหยาบคาย ฉันไม่ได้บอกให้คุณเดินไปรอบๆ และหาเรื่องทะเลาะ แต่ในช่วงชีวิตนี้คุณได้รับสิทธิ์ที่จะซื่อสัตย์ คุณได้รับสิทธิ์ที่จะพูดในสิ่งที่คุณคิด ถ้ามีอะไรรบกวนคุณก็บอกไป ถ้าคุณไม่เห็นด้วยก็ไม่ต้องพยักหน้าเพียงเพื่อความสุภาพ ถ้ามีคนไม่ให้เกียรติก็ตักเตือนพวกเขา เพราะความจริงก็คือคนอาจไม่ชอบมันเสมอไป แต่พวกเขาจะเคารพคุณสำหรับมัน และที่สำคัญกว่าคุณจะเคารพตัวเอง และมาพูดถึงเรื่องอื่นกัน การแสดงความรัก บ่อยครั้งเรามักคิดเอาเองว่าคนอื่นรู้ว่าเรารู้สึกอย่างไร เราคิดว่าลูกๆของเราเพื่อนของเราคู่ชีวิตของเราเข้าใจว่าเราซาบซึ้งในตัวพวกเขามากแค่ไหน แต่พวกเขารู้จริงหรือ คุณบอกพวกเขาหรือเปล่า ถ้ามีอะไรที่คุณอยากพูดพูดเดี๋ยวนี้ บอกลูกๆว่าคุณภูมิใจในตัวพวกเขา บอกเพื่อนเก่าว่าพวกเขามีความหมายกับคุณมากแค่ไหน บอกคู่สมรสของคุณขอบคุณสำหรับความทรงจำตลอดชีวิต อย่าคิดเอาเองว่าพวกเขารู้อยู่แล้ว อย่าคิดเอาเองว่าคุณจะมีโอกาสอีกครั้ง เพราะวันหนึ่งคุณจะไม่มี และคำพูดที่คุณไม่ได้พูดคุณจะแบกมันไปด้วย ดังนั้นหยุดกังวลว่าคนจะคิดอย่างไร หยุดกรองตัวเอง พูดตอนนี้ก่อนที่จะสายเกินไป ข้อ 1 ให้ความสำคัญกับตัวเองครั้งหนึ่งในชีวิตสำหรับช่วงเวลาส่วนใหญ่ของชีวิตคุณให้ความสำคัญกับคนอื่นก่อน นั่นเป็นสิ่งที่เราถูกสอนมาใช่ไหม ดูแลคนอื่นเป็นคู่ชีวิตที่ดีเป็นพ่อแม่ที่ดีเป็นเพื่อนที่ดี และนั่นก็ดีอยู่หรอกจนกระทั่งคุณตื่นขึ้นมาวันหนึ่ง และตระหนักว่าคุณไม่เคยทำให้ตัวเองเป็นเรื่องสำคัญเลย ลองคิดดูคุณใช้เวลาจริงๆทำอะไรเพื่อตัวเองมากแค่ไหน ไม่ใช่เพื่อลูกๆของคุณ ไม่ใช่เพื่อหลานๆของคุณ ไม่ใช่เพื่อคู่ชีวิตของคุณ แต่เพื่อคุณเท่านั้น เพราะฉันขอบอกคุณสักอย่างไม่มีเหรียญรางวัลสำหรับการเสียสละตัวเอง ไม่มีรางวัลสำหรับการวางตัวเองไว้ท้ายสุดเสมอ และถ้าคุณไม่เริ่มให้ความสำคัญกับตัวเองตอนนี้แล้วเมื่อไหร่ เพราะเวลากำลังหมดลง ตอนนี้เป็นเวลาที่จะทำสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข ที่จะหยิบงานอดิเรกที่คุณทิ้งไปเมื่อหลายปีก่อน ที่จะไปยังสถานที่ที่คุณฝันถึงเสมอ ที่จะพูดในที่สุดว่าฉันสมควรได้รับสิ่งนี้ และใช่บางคนอาจไม่ชอบมัน พวกเขาอาจไม่คุ้นเคยกับการที่คุณให้ความสำคัญกับตัวเองก่อน แต่นั่นเป็นปัญหาของพวกเขาไม่ใช่ของคุณ คุณทำหน้าที่ของคุณแล้ว คุณให้และให้และให้ และตอนนี้เป็นตาของคุณแล้ว ดังนั้นเริ่มวันนี้ทำอะไรสักอย่างเพื่อตัวคุณเอง ไม่จำเป็นต้องยิ่งใหญ่ ไม่จำเป็นต้องแพง แค่บางสิ่งที่นำความสุขมาให้คุณ เพราะถ้าคุณไม่ให้ความสำคัญกับตัวเองก่อนตอนนี้ คุณอาจไม่มีโอกาสได้ทำเลย ตอนนี้บอกฉันในคอมเมนต์ว่าคุณได้เริ่มเพลิดเพลินกับความสุขเหล่านี้อันไหนแล้วบ้าง และอันไหนที่คุณต่อสู้กับมันมากที่สุด ฉันอยากได้ยินจากคุณ และก่อนที่คุณจะไปอย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้กดติดตาม คุณจะได้รับคำแนะนำความรู้ และความลับบางอย่างที่ฉันแบ่งปันที่นั่นเท่านั้น จนกว่าจะถึงครั้งหน้าสนุกกับชีวิตของคุณ คุณสมควรได้รับมัน